อืม
ป้าใจแตกสลายไปเลยบ่วิ่ง
ใจแตกสลายไปเลย
โดย
โอ้
ไปเรื่อยๆไปหากินก็กินไปกินหายไป
อืม
อืม คิดเรื่องกลับมา บ่อย อืม คิดเรื่องกลับมา โมยอะไรเลย
อืม อืม พี่น้อง
พี่น้องชายคนนึงก็ไม่คิดถึง คิดถึงมีคิดถึงแล้วไม่มีโอกาส
พี่น้องเอ้ย อืม ก็คือตั้งว่าก็คือว่าตั้งแม่ แม่ของป้าตายนี่ก็คือว่าเจ้าก็อยู่ผู้เดียวมาเลยบ่
โอ้ยอยู่คนเดียวมาตลอด
อืม
ตั้งได้ผัว
จนได้ผัว
โอ้ย
อืม กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สู่คนว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเข้าสู่ช่อง บ่าวตบี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อกับบ่าวตบีมื้อนี้ก็ บรรยากาศก็อาจจะครึ้มๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้บ่าวตบีก็อยู่บ้านอ่า ไผวัน คันสิแม่นพี่น้องเอ้ยบ่าวตบีก็เห็นป้ายอ่าเพิ่นเขียนใส่ว่าบ้านไผวันพี่น้อง อ่าพอดีว่ามื้อนี้เนาะ บ่าวตบีแล้วก็สาวกึมสาวหลายได้เดินทางมา สวนสาวกึมเนาะพี่น้องมาเบิ่งสวนอ่าสวนมันสาวกึมพี่น้องก็เลยว่า มาแวะเล่นนำอ่า ป้าคนหนึ่งพี่น้องเคยได้ยินข่าวว่า อ่าเพิ่นพิการบ่พี่น้องเอ้ยบ่าวตบีก็ ได้ยินสาวกึมกับสาวหลายเพิ่นเว้า เนาะพี่น้อง ว่าเพราะว่าถ้าไผติดตามสาวกึมกับสาวหลายมาแต่โดนแล้วก็น่าสิเห็นเนาะพี่น้องในคลิปสาวหลายกับสาว สาวหลายแล้วก็ อ่าสาวกึมเนาะพี่น้องก็สิน่าสิเห็นในคลิปเพิ่นอยู่ว่า ว่าเพิ่นก็เคยมาเทื่อหนึ่งนี่แหละพี่น้องพี่น้องแต่ว่าบ่าวตบีก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะเพราะว่าบ่าวตบีก็ มาครั้งแรกเลยเลยแหละพี่น้องเพราะว่า ก็หาก็เฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะก็หาเฮ็ด YouTube ก็หาก็ได้หม้องสองเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย สองเดือนแต่ก็ยังบ่ฮอดดอกพี่น้อง โดย เพราะว่า อ่า สาวกึมเพิ่นน่ะเคยมาแล้วพี่น้องบ่าวตบีนี่ยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โดยเป็นจั่งใด ป้าเพิ่นสิเป็นไผมาอ่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวตบีสิพาเข้าไปหาเพิ่นเข้าไปถามไถ่เพิ่นเลยว่า เพิ่นเป็นไผเพิ่นมีชื่อเสียงมา แต่ไสเนาะพี่น้องเนาะโดยบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวตบีสิพาเข้าไปหาเพิ่นเลย โดย มาที่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องบ่าวตะบี้ก็ได้ยินข่าวมาเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่าวตะบี้ก็สิขอ ขึ้นไปเทิงเรือนเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นอยู่เรือนอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย
เรามาเรามาทุกทีของเงินเอาผู้ชาย
อืม อืมพี่น้อง เกิดไปเด้นะพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่คุณเกิน
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวตะบี้ก็ขึ้นมาเทิงเรือนเพิ่นแล้วเนาะ อ่าโดย อ่าสลายสบายดีเด้อสลาย
สบายดี
โดยอ่า อยู่กับไผเด้พี่น้อง
สบายดี
โดยสบายดีแม่ อ่า
สบายดีลูก
โดยโดย อืม เนาะ โอ้ขออนุญาตถามชื่อแม่แม่ชื่อใดเนาะ
ให้เต็มจ้ะ
แม่เต็มโอ
โดย้
โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่
แต่ก่อนประกาศหาลูกเนาะนี่บ่ประกาศแล้ว
อืม
มีคนหนึ่งแต่ก่อนประกาศหาลูกนี่บ่ประกาศแล้ว จะควักคอเต็มหวานแกงหวาน
อืม
ประกาศหาลูกก็บ่ฮู้ว่าชื่อลูกบ่ฮู้ว่าอยู่อำเภอใดเนาะบ่บ่จักความตามหาตัว
โดย
อืมคือว่าแม่นี่อายุจักปีแหละ
ชื่อ
หกสิบกว่าปี
หกสิบกว่า
ค่ะ
โอ้
แต่ชีวิตแล้ว
อยู่กับไผอยู่เรือนนี่
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เขาขึ้นมาเลยพอขึ้นแน่
อืม โดยโดย ก็คือว่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่
กินเลยจ้ะนี่
อืม
แกงหน่อไม้เค็มหวาน
โดยโดย
ตอนเที่ยงหวาน
อืม
เอาไว้กินอีก
โอ้ตอนนี้ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอเขาก็ให้กินก็จะกินขอเขาไปแดงไปกิน
อืม
อยู่กับน้องเขามีครอบครัวเขา
โดยก็คือว่า แม่นี่อยู่เรือนผู้เดียวบ่
โดย
โอ้อยู่ผู้เดียวมาจักปีแหละ
หลายปีแล้วห้าปีแล้ว บ่มีผัว
อืม
เขามาเขาสงสารเรายังไม่กิน
โดย
เขาจะเขาก็สงสาร
อยู่ผู้เดียวมาห้าปีแล้วบ่
โดย
โอ้แต่ก่อนน่ะเคยมีครอบครัวบ่
ผัวตาย
ผัวตาย
โดย
อืม
คนที่บ่มีลูกด้วยกันคนสุดท้ายนี่ คนนครที่นมาลาตาย
อืม คือว่าแม่เคยมีครอบครัวและมีลูกบ่ซะ
โดยมันมีลูกคนแรก
โอ
ใช่ผัวสองคน
้ อืม
คนแรก คนแรกมีผัว มีลูกสองคน
โดย
แต่บัดนี้เลี้ยงดูเขาหึง เขาถูกตีประจำให้หนีเขา
อืม
เพราะว่าชีวิตมันชอกช้ำอยู่แล้ว แม่ถูกยิงตายนี่ ทุกเช้าตอนนี้แตกมาสลาย
โอ้แม่ถูก
ป้าใจสลายเลย
แม่ของอันแม่ที่ถูกยิงตายบ่
โดย
โอ้ถูกยิงตาย
แม่ของป้าถูกยิงตายเขายิงตะหลัง
โอ้
ใจฉันหลังช็อตดินนมเขาหมอพอยังเก็บ ไปไปพ่อแม่ลืม
อ
ลืมพ่อลืมแม่
ืม อืม คือว่า แม่ของป้านี่ถูกยิงตาย
โดย
แต่จักปีแหละ เพิ่นตายนี่
ตั้งโอ้ยหลายปีแล้วตั้งแต่ป้ายังน้อยเป็น
โอ้
เสียสิบปีจ้าทา
สี่ห้าสิบปี
โดย
โอ้
ตั้งแต่ป้าจำความได้
อืม
ป้าใจแตกสลายไปเลยบริเวณ
ใจแตกสลายไปเลย
โดย
โอ้
ไปเรื่อยๆไปหากินกินไปกินหายไป
อืม
กินเรื่องกลับมา บ่อย กินเรื่องกลับมา โมยอะไรเลย
อืมอืมพี่น้อง
พี่น้องชายคนนึงไปคิดถึง คิดถึงมีคิดถึงแล้วไม่มีโอกาส
พี่น้องเอ้ย อืมก็คือตั้งว่าก็คือว่าตั้งแม่ แม่ของป้าตายนี่ก็คือว่าเจ้าก็อยู่ผู้เดียวมาเลยบ่
เอออยู่คนเดียวมาตลอด
อืม
ตั้งได้ผัว
จนได้ผัว
โดย
อืม ได้ผัวนี่อยู่นำกันประมาณจักปีซะ จื้ออยู่บ่
อยู่อยู่ประมาณสี่ปี
อยู่นำผัวอยู่กับผัวสี่ห้าปี
โดย สมองนี่บ่ค่อยดีกัน
อืม
สมองมันจะเดินในสมองมันแตกฉีกเดียวบาดนีพิการ
อืม สมองป้าบ่
ขาพิการโดย
คือว่าสมองโอ้
จะเดินสมองแตกนี่ยาเสียเบอร์เพิ่นเบิ่ง
อืม
ว่าเพิ่นจะดีเพิ่นจะแหน่ที่ยาที่ยา
โดย
มาขอวอนทางผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไปช่วยแหน่
โดยเพิ่นว่าขอวอนนำผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ย ซื้อยาให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า
ขนาดคนต่างคนประเทศยังช่วยนี่คนลาวก็ไปยังไม่ช่วย
อืม
เบิ่งแน่พี่จะพิการมันละ
โดยก็คือว่าขานี่ย่างบ่ได้บ่คือย่างได้อยู่
ได้อยู่หน่อย
อืม
ไปคิดไปยาวโทษได้ลูกเด้อเบาหยำ
โดยโดยบ่เป็นหยัง
แต่ได้ไปบันหนักได้ไปเบาได้อยู่
อืม
ฉีกเดียว
โดย
ไปมันขังมันตายมันไปไปสิ
อืม นี่คือว่าปัจจุบันนี้อยู่เรือนผู้เดียว
โดย
โอ
อยู่กับน้องกับหลานเล่นเลยลง
้ โดยก็คือว่า
เขาให้ได้กินไว้ก็ไม่ได้กิน
จะมีผัวหากมีลูกนำกันอยู่บ่
มี
ลูก
สองคน
สองคน
โดย
ผู้หญิงคือผู้ชายซะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเบิดสอง
โดย
อืม แล้วเพิ่นไปอยู่ไสซะลูกบัดนี้
คน คนหนึ่งอยู่นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
โดย
อืม
คนหนึ่งก็โคราชพอ
คนหนึ่งอยู่โคราชนำพ่อ
พอ พอ พอมันแยกไป
อื
เขาบอกให้มามันหนึ่งหึงป่าโพดตั้งแต่ชี้ชนตั้งทีละสา
ม โดย
มันบ่หูป่าเป็นยังไงได้กันแบบบังเอิญนะ
อืม ได้กันแบบบังเอิญ
โดย
โอ้
บ่าวบ่มีที่พึ่งที่ใช้บ่าวที่จะเป็นเอา
อืม คือว่าเพิ่นพบ อ่า พ้อกันกับผัวหาด้วยความบังเอิญบ่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเลย
โอ
ไม่ได้จีบไม่ได้ดูดูอกดูใจอย่างกันเลยพอจะพอป้าอันจะเจ๊เจ๊ขายหมด
้ อืม อืม พอปะกันไปแล้วก็ใจแตกสลาย
ชีวิต โดยจะออกจากบ้านก็จะเมืองไทยไปเรื่อยๆ
อ๋อ อืม
ก็จะมองจะเนินจะมองน่าจะแตกหมอก็บอกว่าอย่าคิดมากเลยก็ฉันจะมองใหญ่มันแตกอยากมันตายแล้วมันแต่มันบ่ตาย
อืม ก็คือว่าตอนนั้นเจ้ามีครอบครัวหาเจ้าอยู่ไสซะ อยู่นี่นี่บ่ ครัวอยู่ไส
อยู่อยู่เมืองไทย
อยู่เมืองไทย
โดย
ไปทำงานบ่
อันนี้เขาหาชงมา
อืม ไปทำงานบ่อยู่เมืองไทยหะ คือว่าไปหยัง
ป่าบูไปไปเรื่อยๆเพราะว่าใจมันใจมันสลายไปหมดเลยไม่ตาย
อืม ตั้งแต่แม่ตายแล้ว มีครอบมีครัวแล้วไปอยู่เมืองไทยบ่
ใจเด็กสลายไปในเมืองไทยพุ่น
อืม
ใจเด็กสลาย
โดย คือว่ามาอยู่พี้หาจักปีแล้วซะเจ้ามาอยู่พี้หา
สองปี
สองปี
โดยเพิ่นเอามาช่วย
อืม แต่กี้ฮะ
นี่เพิ่นมาไปช่วยของเพิ่นจิต
โอ้ยพี่น้อง
จิตมันบากหายบ่
ของเพิ่นมาช่วย
พลังมังคาวิ่งช่วยแล้วคนเราไม่ยังไม่ช่วยกันนี่
อืม
นี่คนไม่ไม่ช่วยนี่
อืม
กันนะก็ผ้าห่ม
อืม
ตอนนั้นก็ห่ม
โดย โดย
เนี่ยคงเป็นที่มาดีๆจังหันนี่
อืม มีแต่ของดีๆเนาะ
โดยนี่คงเป็นที่มาให้ตอนนั้น
อืม
นี่เอาไว้
โดยแต่จะอยู่ผู้เดียวนี่จะมีข้าวมีน้ำกินอยู่บ่
มีอยู่เพิ่นมาเฮ็ดนี่เพิ่นก็ให้เด็กต้องต้องขอ
อืม อืมขอเพิ่นกินบ่
ให้แหน่บ่ให้แหน่โดย
อืม
อันนี้แต่กระหวานพุ่นมาใหม่
อ๋อแกงหน่อไม้ก็ตั้งแต่มื้อวานพู้น
โดย
อื
ขอเพิ่นไปก็ให้บ่ขอเพิ่นก็บ่ให้
ม โดยโดยอืมพี่น้องเอ้ยไปตนสงสารเพิ่นเนาะเพิ่นก็เว้าง่ายๆก็มีครอบเคยมีครอบมีครัวเนาะแต่ว่า
โดย
ผัวปะบ่
จัง
ผัวถีบผัวปะ
ป้าป้าเพิ่น
อืม
เพิ่งมาไงได้ป้าชิมไป
อืม
คนที่มาเพิ่นให้อยู่ให้ที่ละสิบพันสามพันทำบุญให้สามพันไปที่เป็นนัว
อืม
ป้าบ่ยจังไหนเนาะเพิ่นมันถามมาได้บ่ยายเป็นคนชื่อแต่บ่ได้
โดย
แต่เด็กเหลือให้เพิ่น
อืมอ่าพี่น้องเอ้ยบ่าวตะบี้ก็สั่งเงินไว้ให้เพิ่นซื้ออ่าปลาแดกแป้งนัวพี่น้องบ่าวตะบี้ก็มีบ่หลายดอกแต่ก็สิแบ่งปันให้เพิ่นเนาะอะแม่อะโดยอารู้อยู่บ่ใบหยังอะน่ะ
ชาวพัน
แม่น
แม่นบ่
โดย
ถ้าเอานะแน่นังอยู่กับหนูสาธุเลยกุมกุมเจริญ
โดย โดยอาก็โอเคเนาะพี่น้องพี่น้องเอ้ยบ่าวตะบี้ก็สิขอตัวลากลับบ้านกลับเรือนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ฝนก็ตกมาแล้ว
กับคนนั้นมาจะดีใจมาที่ขอที่มาที่บอกขอมันก็ให้
โดย
ชื่อชื่อชื่อยังก็หนังเครื่องมา
อืมจั่งใดก็สู้ต่อไปเด้อแม่เด้อ
โดย
คนเรามันเลือกเกิดบ่ได้แต่ก็ในเมื่อเราเกิดมาแล้วก็สู้ต่อไปในได้ชีวิตมันเป็นแหละเนาะจั่งใดก็สู้ๆเนาะ
โดย
โดยสบายดี
สบายดีขอไม่คงมีคนเจริญลูกเอ้ย
โดย
มาเวลาทุกพยามาโดนได้ทุกภพทุกชาติแล้วนะ
อา
เชื่อเลยป่า
โดยสาธุอา
สาธุร่ำรวย
โดย
เงินทองนี่ป่ายังขึ้นหัวจำ
โดยโดย
ชาวพันธุ์นี่ป่าป่าตั้งเครื่องไว้ได้เพิ่นขึ้นมาเอา
โดยอ่ะเรากลับก่อนเด้อ
โดย
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
มีความสุขความเจริญเด่นอย่างนี้ก่อน
โดยโดยอืมเป็นของชาวกึมเพิ่นเนาะพระซื้อมาให้
สาธุสาธุสาธุมีความสุขความเจริญลูกเอ้ยยังได้กับตัวเอง
โดย สาธุอ่าเราขอตัวกลับก่อนแบบนี้
สาธุสาธุสาธุ
โดยอ่าพี่น้องพี่น้องนี่นะเพิ่นเป็นเรือนเพิ่นเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องอืมเพิ่นว่าเพิ่นก็เคยมีครอบมีครัวพี่น้องก็ อยู่เฮือนเคยมีครอบมีครัว มีลูกนำกันสองคนแต่ว่าบัดนี้เพิ่นอ่าเพิ่นอยู่ประเทศไทยเมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ยแต่บัดนี้ผัวเพิ่นเพิ่นมีผัวสองคนเนาะผัวผู้หนึ่งหาตายเลยพี่น้อง แล้วบัดนี้ผู้หนึ่งหาปะเพิ่นอยู่เมืองไทยพี่น้องเอ้ยและจนปัจจุบันนี้เพิ่นก็ถูกอ่าที่มาอยู่ผู้เดียวพี่น้องเพิ่นว่าผัวปะอยู่เมืองไทยแล้วก็เพิ่นส่งตัวกลับมาลาวพี่น้องเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยโดยถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดที่เพิ่นที่อยากช่วยเหลือเมตตาสงสารเพิ่นเนาะเราตบีก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเด้อว่าสิช่วยเหลือเพิ่นด้านใดก็ตามเนาะพี่น้องที่อ่าเพิ่นอยากช่วยเหลือหั้นแหละว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งบ่าวตบีก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะเพิ่นก็ขาดแคลนอยู่ผู้เดียวโตผู้เดียวเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้บ่าวตบีขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสุดท้ายก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อ่ารับชมคลิปบ่าวตบีแต่ต้นจนจบแต่ต้นจนจบสุดท้ายนี้บ่าวตบีขอกล่าวคำว่าสบายดี